Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุย
คุณผู้ชมคะจุ๋มพาลุยวันนี้มีเรื่องราวดีๆของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมาฝากเช่นเคยนะคะ ครั้งนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับมูลนิธิแพทย์ชนบทจัดงานเปิดตัวหนังสือคือปูชนียแพทย์แห่งราชประชาศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ธีระรามสูตรซึ่งเป็นปูชนียแพทย์คนสำคัญของประเทศไทยรายละเอียดการจัดงานครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามกันค่ะ กิจกรรมสำคัญครั้งนี้จัดขึ้นที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขที่ได้ร่วมกับมูลนิธิแพทย์ชนบทเปิดตัวหนังสือคือปูชนียแพทย์แห่งราชประชาศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ธีระรามสูตรโดยมีศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญและศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ธีระรามสูตรเป็นประธานในงานและมีนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยคณาจารย์ด้านการแพทย์และบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขมูลนิธิเครือข่ายทางการแพทย์สาธารณสุขที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากพร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมเสวนาเรื่องการปฏิรูประบบสุขภาพปฐมภูมิตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ด้วยค่ะ สำหรับศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ธีระรามสูตรเป็นอดีตอธิบดีกรมควบคุมโรคและรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะกิจด้านเวชศาสตร์ป้องกันและสาธารณสุขสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเป็นผู้อุทิศตนทำงานโครงการควบคุมโรคเรื้อนตามแนวพระราชดำริของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากองค์การอนามัยโลก WHO อย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จกำจัดโรคเรื้อนได้ไม่เป็นปัญหาสาธารณสุขในปี 2537 ด้วยคุณูปการเหล่านี้ท่านจึงเป็นบุคคลสำคัญที่ได้รับการยกย่องเป็นปูชนียแพทย์แห่งราชประชาค่ะ สปสช.สร้างความสุขให้คนไทยยิ้มสวยกันทั่วหน้ากับคุณผู้ชมคะด้วยการผุดโครงการดีๆนั่นก็คือคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นค่ะแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะคุณผู้ชมรักษาได้ทุกที่เลยค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมโอ้อย่าช้าอย่าช้าตามจุ๋มไปแล้วจะเจอคำตอบที่ดีมากๆเลยค่ะเชิญค่ะนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.
นำทัพจับธงสร้างความสุขให้คนไทยได้ยิ้มสวยกันทั่วหน้าด้วยการผุดโครงการดีๆที่ใช้ชื่อว่าคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการ30 บาทรักษาทุกที่โดยใช้แค่บัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบเท่านั้นขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการติดป้ายสัญลักษณ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าถ้าเห็นป้ายสัญลักษณ์30 บาทรักษาทุกที่ก็สามารถเข้ารับบริการด้านสุขภาพได้เลยโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวและยังครอบคลุมด้านทันตกรรมทำฟันฟรีปีละ3 ครั้งที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นในโครงการ30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวโดยในวันนี้ก็ได้มีการติดป้ายสัญลักษณ์โครงการนี้ที่คลินิกทันตกรรมที่ตั้งอยู่กลางชุมชนซึ่ง2คลินิกได้เข้าร่วมโครงการกับทางสปสช.
ครับขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการที่เราจะติดป้ายตาสัญลักษณ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเมื่อเห็นป้ายสัญลักษณ์30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยท่านสามารถเข้ารับบริการได้เลยอย่างที่วันนี้เรามาเนี่ยเราได้มาดู2คลินิก คลินิกแรกคือคลินิกทันตกรรมสามารถเข้ามารับบริการได้มีขูดอุดถอนหรือไม่ก็เคลือบฟลูออไรด์กับ sealant คลินิกที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยก็เป็นคลินิกให้บริการการตรวจรักษาโรคทั่วไปท่านสามารถเข้ามารับบริการได้เลยเมื่อเห็นป้ายสัญลักษณ์นี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งระบบ30 บาทรักษาทุกที่อย่างที่บอกไปนะฮะเราประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วว่าต่อไปนี้ใบส่งตัวท่านจะใช้เป็นกระดาษก็ได้หรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้แล้วคลินิกทั้งหมดและหน่วยบริการทั้งหมดในกรุงเทพมหานครได้มีการเชื่อมระบบ ไว้แล้วดังนั้น ท่านจะไม่ประสงค์จะให้คนไข้กลับไปเอากระดาษก็ย่อมได้นะครับท่านสามารถกดหน้าเครื่องท่านได้เลยครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์ทุกคนเนี่ยท่านต้องได้รับการคัดกรองดาวน์ซินโดรมแต่ถ้าในอดีตเนี่ยการคัดกรองเนี่ยมันคัดกรองแล้วมันยังไม่แน่นอนมันต้องไปเจาะน้ำคร่ำทั้งหมดก็คือเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ต้องเรียนว่าที่คณะกรรมการอนุมัติเนี่ยคือไม่มีผลกระทบอะไรเรื่องงบประมาณอะไรนะฮะพี่น้องประชาชนได้รับบริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
โครงการดีๆแบบนี้ทางสปสช.อยากให้ชุมชนได้รับบริการที่ดีและประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเพราะค่าใช้จ่ายในการรักษาที่ไม่แพงจึงอยากให้มีการประชาสัมพันธ์โครงการดีๆแบบนี้เยอะๆ
อยากให้ชุมชนได้รับการบริการที่ดี แล้วก็ประชาชนเข้าถึงในราคาใช้บัตรใบเดียวเนี่ยฮะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นรักษาเสียตังค์เนี่ยคนก็จะน้อย แต่อยากให้ทาง สื่อมวลชนเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้เยอะๆนะครับชุมชนจะได้รู้จะได้มา ขนาดเรายังไม่ได้ประชาสัมพันธ์มาก ก็ตอนนี้คนเข้ามา 20-30 คนแล้วนะทุกวันเลยนะครับ ดีใจด้วยที่สปสช.ทำโครงการนี้มา และเห็น ท่านเสด็จบอกว่าจะให้เข้าไปตังชุมชนได้แล้วครับผม อันนี้ดีมากเลยฮะ
นอกจากนี้ในอนาคตทางสปสช.เตรียมแผนที่จะขยายบริการ30 บาทรักษาทุกที่ไปในพื้นที่ให้บริการอื่นๆนอกจากสถานพยาบาลเช่นในห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ชุมชนและอื่นๆเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้นและจะพัฒนาโลโก้ให้เป็นรูปแบบของป้ายไฟเพื่อให้ประชาชนสังเกตได้ง่ายขึ้นในขณะที่ต่างจังหวัดทางสปสช.
ก็เตรียมที่จะไปติดโลโก้ 30 บาทรักษาทุกที่เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้และสามารถเข้ารับบริการได้อย่างสะดวกต่อไป
เบื้องต้นนะครับก็ทางสบช.ก็มีประกาศนะครับให้เพิ่มขยายอาการของโรคนะครับจาก 16 อาการเป็น 32 อาการนะครับเนื่องจากว่าโครงการนี้มีผลแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับร้านยาตอนนี้ก็เริ่มตื่นตัวแล้วก็อยากจะเป็นส่วนร่วมในการที่จะบริการประชาชนนะครับตอนนี้เท่าที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยเรามีประมาณ 900 กว่าแห่งนะครับแต่ว่าคาดว่าระยะเวลาใกล้นี้ก็น่าจะกระจายได้ทุกพื้นที่นะครับแล้วตอนนี้ก็มีการติดสติกเกอร์นะครับ30 บาทรักษาทุกที่นะครับก็เป็นประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเขารับทราบว่าร้านนี้นะเป็นส่วนหนึ่งของการบริการขั้นพื้นฐานซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับว่าโปรแกรมต่างๆที่ทางร้านยาใช้นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโรงพยาบาลต่างๆได้หมดแล้วร้านยาก็สามารถที่จะดูได้ว่าคนไข้คนนี้แพ้ยาอะไร เป็นโรคอะไรอยู่ ทานยาอะไรอยู่ไปรับการบริการครั้งสุดท้ายที่ไหนนะครับมียาอะไรที่ทานอยู่อันนี้จะทำให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็เป็นการเชื่อมนักข้อมูลต่างๆในกทม.เรียบร้อยหมดแล้วครับนะครับ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มชื่นใจทุกสถานการณ์ต้องน้ำดื่มซาร่ามากกว่าคำว่าน้ำดื่ม
Thailand Weekly.